ฉันสะกดรอยเธอกับแจ็คกี้ เธอทำอะไรลงไป เธอรู้ดีแก่ใจข้อความขู่เธอ
ฉัน
เพราะไม่อยากเห็นเธอลดตัวตกต่ำ เธอสงสัยว่าสามีมีชู้ใช่ไหม
เข้ามาคุยข้างใน
ฉันก็เลยช่วยสะกดรอยตาม คอยเตือนเธอไง ฉันไม่เคยห่วงตัวฉันเองเลย ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อเธอ รู้ไหมว่าสามีเธออยู่ที่ไหน
อะไรอีกเนี่ย
เขากำลังมั่วกับผู้หญิงคนนั้นในสตูดิโอ ฉันแค่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทำแบบนี้ฉันผิดด้วยเหรอ
ได้ เธอไม่ต้องพูดอะไรแล้วไปให้พ้นเลย
หมายความว่ายังไง ไล่ฉันออกเหรอ
ใช่ หายไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้
無法改變，太多陰影收於色彩背面。這裂痕人面不會復原，這恨意直到死去未忘掉，描畫到盡頭全也反轉。